Yo,
Hardly anything between the sides.
I think about others way before myself, yeah.
And the score is 1 chance!
I guess that's why I feel like I let the world down.
No mistake!
Wasting time on your dreams instead of mine, yeah.
Out to the right.
About to turn this franchise around on a dime, man.
Mohamed Salah tries lifting it over.
It's all about finding your right state of mind.
Has a pop! Oh, wow!
It's all about turning the worst into fine.
At the end of it.
It's all about time and the work and the climb.
Has a go!
From the thirst we will rise, I'm immersed in this life.
That's what they have to do.
Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.
He's gone for it!
Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.
Goal! Juventus! The breakthrough strike!
Don't let somebody take your time. I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the
สวัสดีครับ เรายังอยู่ในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับ ยังมีนักเตะอีกหลายคนในแพ็ค Featured Player Fan Choice Worldwide ที่น่าสนใจที่จะนำเสนอทุกคนและก็ขอกันมาเยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้ขอจัดคนนี้ก่อนนะครับ ดูซาน Vlahovic ครับผม กองหน้าดาวรุ่งจากยูเว่ครับผมนี่เป็นเวอร์ชั่น Featured Player ครั้งที่ 2 ของเขานะครับ เวอร์ชันแรกเนี่ยเป็นร่างของฟิออเรนติน่านะครับผมร่างนี้เนี่ยตัน 99 เลยนะ น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับผมอายุ 20 ปีสูง 190 เท้าหลักของเขาคือเท้าซ้ายนะครับตำแหน่งหลักแน่นอนครับ เป็นกองหน้าตัวเป้านะครับผมเกมรุก 96 นะ ball control dribbling tight possession นะครับสามพี่น้องครองบอลก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ แต่ก็ไม่ได้เด่นมากนะครับ แต่ก็พอเอาตัวรอดได้นะครับ 89 88 89 ส่งสั้นส่งยาวนะครับ 81 80 นะฮะไม่ต้องสนใจมากอันนี้กองหน้านะครับผมจบสกอร์ finishing 98 ครับ ลูกโหม่งก็ได้ด้วยนะครับ 90 นะฮะยิงลูกฟรีคิกก็พอได้นะครับ 86 นะฮะแต่ว่าไม่ใช่สายปั่นนะ ยิงปั่นไม่ค่อยดีนะครับผมลูกปั่นซ้าย 78 เท่านั้นนะฮะ speed 99 ตัวใหญ่แต่ speed สูงด้วยนะครับผม speed ต้น 97 ยิงแรง kicking power 97 นี่มัน pattern ของฮาแลนด์เลยนะ เท้าซ้ายเหมือนกันเลยนะครับผม jump 89 นะครับ ความแข็งแกร่ง 98 บางคนบอกฮาแลนด์สาขา 2 บางคนบอกนี่เป็นพี่น้องฮาแลนด์หรือเปล่า <laughs> balance 86 อ่ะ พูดไปยังเมื่อกี้ stamina นะครับ 95 ความอึดนะครับ เท้าหลักคือเท้าซ้ายนะครับผม แต่ว่าการใช้เท้าขวาเนี่ยก็ไม่ดีนะครับผม การใช้เท้าขวานะครับอยู่ในเกณฑ์ที่น้อยมากเลยนะครับ ความคล่องแคล่ว 1 เต็ม 4 เลยนะ น้อยสุดนะครับ ความแม่นยำ1เต็ม 4 เช่นกันนะครับ skill นะครับผมก็มี 7 skill นะครับ เปิดเพิ่มได้อีก 1 skill นะ มี skill ยิงปั่น long range drive ครับ skill ยิง chip chip shot control นะครับ skill ยิงลูกใส่ๆ knuckle shot นะครับ skill ยิงจังหวะเดียว first time shot skill ยิงจุดโทษ penalty specialist นะครับผม skill เรียกฟาวล์ gamesmanship นะครับ แล้วก็ skill เลือดนักสู้ fighting spirit นะครับผมเปิดเพิ่มได้อีก 1 skill นะ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะครับ ว่าจะเปิดเพิ่ม skill ไหนดีนะครับผม Playing Style ของ Vlahovic นะครับแน่นอนครับ เป็นหน้าเป้าธรรมชาติครับ Goal Poacher นั่นเองนะครับ แสดงผลที่ตำแหน่ง CF และ SS ครับ ถ้าพูดถึงกองหน้าดาวรุ่งในยุคนี้นะครับผมนอกจากเออร์ลิงฮาแลนด์คิเลียนเอ็มบัปเป้แล้วนะครับผมก็มีคนนี้เลยครับดูซาน Vlahovic นะครับที่น่าจับตามาก ๆ เลยนะครับผมก็จะเป็น สามจักรพรรดิของดาวรุ่งวัยรุ่นนะ <laughs> กองหน้าดาวรุ่งนะครับผมที่มาอยู่ในระดับเดียวกับเอ็มบัปเป้กับเออร์ลิงฮาแลนด์หรือเปล่านะฮะคือในชีวิตจริงนะครับโชว์ฟอร์มร้อนแรงมากตอนนี้ Vlahovic เนี่ยเป็นดาวซัลโวของซีเรียอาอยู่นะครับผมแล้วก็เมื่อวันที่ 28 มกราคมนะครับผมย้ายมาเล่นให้กับยูเวนตุสนะซึ่งเป็นวันเกิดเขาเลยนะครับ <laughs> เซ็นสัญญาในวันเกิดนะครับผมทำไปทั้งหมดในซีเรียอาตอนนี้นะครับฤดูกาลนี้นะ 21 ประตูเท่ากับชิโรอิมโมบิเล่นะครับผมของลาซิโอนะครับถือว่าฟอร์มฮอตสุดๆกับอายุของเขานะตอนนี้นะครับผมสุดยอดแล้วตอนนี้นะครับหลังจากที่หลายคนเนี่ยโหวตกันเข้ามานะครับผมก็ได้เห็น feature ในร่างของยูเวนตุสนะครับผมนี่ซัดด้วยซ้ายเข้าไปเท้าหลักของเขาเป็นเท้าซ้ายนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็ อาจจะคล้ายๆทรงๆเดียวกับเออร์ลิงฮาแลนด์เลยนะเท้าซ้ายเหมือนกันด้วยนะครับผมตัวใหญ่เหมือนกันด้วยนะตัวใหญ่มีความเร็วมีความแข็งแกร่งเหมือนกันด้วยนะครับผม speed สูงเหมือนกันด้วยเหมือนกันคล้ายกันหลายๆอย่างเลยนะครับสำหรับ Vlahovic กับฮาแลนด์นะครับและร่างนี้นะตัน 99 นะครับถือว่าเป็นร่างที่โหดเลยแหละนะผมได้ลองเล่นแล้วโอ้โหยิงได้เป็นกอบเป็นกำดูดิ <laughs> ยิงโคตรสะใจ ขนาด skill เริ่มต้นเนี่ยไม่มี skill long range shooting rising shot ไม่มีนะแต่ว่ายิงโคตรสะใจอะ kicking power ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบ 99 เท่ากับฮาแลนด์นะแต่แค่นี้ก็สะใจแล้ว เล่นแล้วมันนิ้วมันมือมากเลยนะครับแล้วสายสะใจนี่คือตอบโจทย์เลยนะฮะสายแบบหนาๆกระแทกนะครับผมความเร็วสูงแล้วยิงสะใจนะครับ ล็อกเข้าซ้ายเนี่ยเปี้ยงปังเปี้ยงปังเลย <laughs> นี่เป็น featured player ครั้งที่2นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมี feature ในร่างของฟิออรินติน่าอยู่นะครับตันอยู่ที่ 95 นะก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าร่างนี้มาเนี่ยคือ สุดเลยนะตอบโจทย์เลยนะครับผมใน stream เนี่ยมีคนถามผมว่าระหว่าง Vlahovic กับฮาแลนด์เนี่ยใครเก่งกว่ากันนะครับผมคือตอนที่ถามตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่ได้ลองเล่นไงเห็นแต่ค่าพลังมันอาจจะตอบอะไรไม่ได้เยอะนะครับแต่ได้พอลองเล่นแล้วเฮ้ยโคตรชอบ ดูขวาก็ <laughs> ขวาก็ต้องทำใจนิดนึงนะใครที่เคยเล่นฮาแลนด์ feature มาก่อนนะครับรู้เลยนะว่าคล้ายกันมากๆเลยนะครับผมรูปทรงรูปร่างคล้ายกันสไตล์การเล่นคล้ายกันนะครับผมค่าพลังจุดเด่นจุดด้อยเนี่ยคล้ายกันเลยนะ ฟาดเข้าให้ <laughs> ว่าแล้วก็เปรียบเทียบให้ดูนิดนึงนะครับ feature ทั้ง 2 คนนะครับร่างล่าสุดทั้ง 2 คนเลยนะ Vlahovic ด้านซ้ายนะครับฮาแลนด์ด้านขวานะครับในแพ็ค Fan Choice เหมือนกันนะครับฮาแลนด์เนี่ยจะดูดีกว่าถ้าเทียบแบบหมัดต่อหมัดในหลาย ๆ อย่างนะครับผมแต่คือ pattern เหมือนกันนะสูงเหมือนกันนะครับแต่ฮาแลนด์เนี่ยมันจะตันเยอะนะครับผมเกมรุกก็ตันจบสกอร์ก็ตันนะครับผม kicking power ก็ตันนะครับผมความแข็งแกร่งก็ตันนะครับและจัมก็ตันนะอันนี้ดีกว่านะครับฮาแลนด์แล้วแถมมี skill นะฮะ long range shooting เอยนะครับ rising shot เอยมันจะครบเครื่องกว่านะครับผมแต่ว่า Vlahovic เนี่ยจะดูดีกว่านิดนึงนะนิดนึงนะฮะในเรื่องของการครองบอลนะครับแล้วก็ balance นะครับผมรวมถึงการเล่นลูกกลางอากาศนะครับผมส่วน อื่นๆเนี่ยคล้ายๆกันนะมาทรงเดียวกันนะครับและก็อาจจะไปลองในเรื่องของ skill ด้วยนะครับ skill ของ Vlahovic เนี่ยมี7 skill นะครับผมคือจะต้องเปิดเพิ่มแหละนะทีนี้ถ้าเกิดจะเปิดเพิ่มเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะเอา Vlahovic เนี่ยไปเป็นตัวหลักเลยนะตัวจริงเลยเนี่ยควรจะเปิด skill กองหน้าเพิ่มนะครับอย่างเช่น long range shooting นะฮะ rising shot acrobatic finishing นะครับแนะนำ3 skill นี้หรือว่า dribbling shot ก็ได้อ่ะ4 skill นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะเก็บไว้เป็น super sub ทีเด็ดเหมือนกับฮาแลนด์นะก็ไปเปิด skill super sub เพิ่มนะครับก็เลือกเอาแล้วกันนะครับ ว่าจะเอาเป็นตัวหลักหรือว่าเอาไว้เป็นทีเด็ดนะครับผมหรือว่าจะเอาไว้เป็นทีเด็ดคู่กับฮาแลนด์เลยไหม <laughs> เอาไปเล่นคู่กันเลยนะเปิด super sub ให้เจอนะครับผมแล้วก็เอาลงช่วงท้ายเกม ถ้าเกิดว่าใครเล่นแผนหน้าคู่นะครับส่งเออร์ลิงฮาแลนด์กับ Vlahovic ลงพร้อมกันเลย ถ้าเกิดว่าในสัปดาห์นั้นฟอร์มดีฟอร์ม A นะ <laughs> ฟอร์มสูงหน่อยนะครับผมนี่ดูจังหวะนี้รับคืนแล้วฟาดเข้าให้โคตรสะใจ โคตรสะใจเลยฮะจังหวะแบบนี้ โอ้โห พอได้เล่นแล้วคือชอบเลยอ่ะ ใครที่เคยเล่นฮาแลนด์เนี่ยจะรู้เลยนะครับว่าคล้ายกันมากเลยนะครับ ทรงเนี่ยมาทรงเดียวกันเลยนะ แต่ว่าถ้าเทียบหมัดต่อหมัดเนี่ยอาจ
You've got to love that.
จะสู้ฮาแลนด์
Concentration,
ไม่ได้นิดนึงนะแค่นิดเดียวแค่นิดเดียว
and sheer class.
ดูครับ ฟาดด้วยซ้ายก็ให้ จัดไป แต่สิ่งที่ผมเสียดายนิดๆนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณใช้เสียงบรรยายภาษาอังกฤษเหมือนผมในขณะนี้นะครับผมคือจะไม่ได้ออกเสียงพากย์นะอย่าง Vlahovic เนี่ยไม่ได้ออกเสียงพากย์นะครับผมอย่างถ้าเกิดว่าคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิวไปนะครับผมลืมพูดไปว่าโอซิลอย่างเงี้ยมันจะโคตรสะใจนะเมซิสโอซิลโอซิลโอ้โหมันโคตรสะใจเลยทุกคนแต่ว่า Vlahovic เนี่ยคือไม่มีเสียงพากย์นะเนี่ยถ้าจังหวะยิงแบบนี้นะครับ Vlahovic จิตอะไรเงี้ยนะมัน <laughs> จะสะใจเหมือนกับฮาแลนด์เลยนะ แต่ผมเข้าใจว่าบางภาษาผมไม่แน่ใจว่าภาษาสเปนหรือภาษาอะไรเนี่ยจะมีการออกเสียงฮาแลนด์ด้วยนะครับแต่ว่า Vlahovic เนี่ยคือภาษาอังกฤษเนี่ยไม่มีนะฮะนี่จังหวะหมุนแล้วยิงด้วยซ้ายนะถ้าเกิดมีเสียงพากย์ด้วยนะ Vlahovic จิตอะไรเงี้ยนะ Vlahovic อะไรเงี้ยเหมือนกับอิบราฮิโมวิชอะไรเงี้ยนะมันจะแบบมันจะทำให้เราเล่นแล้วสะใจมากขึ้นนะครับสไตล์เขาเนี่ยคือยิงแรงสะใจความแข็งแกร่งความเร็วเนี่ยสายสะใจอยู่แล้วนะครับพลิกมา Vlahovic ใส่เสียงเองแล้วกัน <laughs> เนี่ยมันจะทำให้เราสะใจมากขึ้นมันก็จะได้อรรถรสมากขึ้นนะครับผมนักเตะหลายคนเนี่ยแบบอาจจะเป็นดาวรุ่งนะยังไม่ได้แบบใส่เสียงพากย์เข้ามานะครับล้อบอลตกแล้ว Vlahovic นี่ มันไม่มีเสียงพากย์ก็พากย์เองเลยครับแล้วหน้าเหมือนด้วยนะ ตัวใหญ่นะสะใจสะใจจริงครับเนี่ยจังหวะฝากแล้วไปแล้วชิปนะครับผมรอบอลตกแล้ววอลเล่แล้วเข้าฮอตแบบนี้นะครับผม สายสะใจมากๆหมุนมาหมุนมา ขวา <laughs> ขวาก็ลองได้แต่ถ้าเป็นไปได้ล็อกเข้าซ้ายไปก่อนเป็นดีครับ
There to back up
เนี่ย อันนี้หมุนมาจริงๆหมุนไปซ้ายแล้วนะวนกลับมาขวามีตัวขวางนะครับติดโคนเสานิดนึงด้วย เล่นลูกกลางอากาศนะครับผมก็จัมอาจจะน้อยกว่าฮาแลนด์นะครับแต่ว่าเรื่องของถ้าเกิดได้มงเนี่ย heading ก็จะดีกว่านะฮะ heading ดีกว่านะครับผมแล้วก็ เรื่องของการจบสกอร์ท่ายากนะไม่มีนะ acrobatic finishing นะครับคุณก็ไปเปิดเพิ่มถ้าเกิดชอบจริงๆนะโคกลูกนี้เบาไปหน่อย ให้ดูหลายๆจังหวะนะครับเล่นแผนหน้า3นะครับผมแล้วหมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้วซ้าย ลูกหากินเลยหรือว่าจะเป็นจังหวะสวนกลับครับไปแล้วตัวใหญ่ไม่ได้งุ่มง่ามนะครับ speed สูงด้วยโยกไปติดเครื่อง speed ไปเลยไปเลยต้องไปเองวันนี้เราเป็นพระเอกโยกเข้ามาโยกเข้ามาให้มันหลุดโลกเข้าขวา จริงๆถ้าเล่นจริงๆต้องควรจ่ายนะ <laughs> แต่ขอเป็นพระเอกทั้งคลิปไง วันนี้รีวิวตัวเราเองหลายช่องเนี้ยตามน้ำยิงบดเลือด โอ้ยประตูเหวอเลยสะใจเลยลูกนี้ ยิงได้เยอะมากครับแล้วแต่ละลูกนี่คือยิงโคตรสะใจ ดูไหลแล้วยิงบดเลือดพุ่งๆเลยครับ สุดยอด ปั้นให้ยัดให้มาพลิกขวาสิเนี่ยขวาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะขวาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะถ้าเป็นไปได้หมุนเข้าซ้ายนะครับ แต่บางทีถ้าเกิดคู่ต่อสู้เขาใส่รายละเอียดเนี่ยเขาจะรู้ว่าถ้าเกิดเราได้บอลตัวนี้ได้บอลเนี่ยอาจจะหมุนเข้าซ้ายหรือเปล่าเขาจะเดาทางไปทางซ้ายหรือเปล่าก็มีนะครับมาหลุดนะฮะนี่ไง speed ก็สูงนะครับผมเอายังไงดียิงยัดไปที่เสาแรก <laughs> เอาสะใจไว้ก่อนนะห่วงบอลหน่อยจะเป็นอะไรไปนี่เท้าขวาเท้าขวาไม่ค่อยเข้านะ เอาใหม่ครับ ให้ดูได้หลายจังหวะนี่กลับมาขโมยบอลล้วงบอลแล้วดูความหนาดูความแข็งแกร่งครับ ซาร่ารับฝากแล้วคืนด้วยเพื่อนแล้วซ้ายขวา <laughs> โอ้แล้วหนาด้วยนะอ้าวเฮ้ย <laughs> วิ่งทะลุเฉย <laughs> ดู เนี่ยปักแล้วไปแล้วเป็นสไตล์ poacher ด้วยนะครับเล่นง่ายอยู่แล้วนะ สไตล์นี้เล่นง่ายอยู่แล้วนะครับวิ่งหาช่องวิ่ง one-two นะครับผมหรือว่าจะโยนจะอะไรก็แล้วแต่เล่นได้หมดนะครับผมจะเล่นแผนหน้าคู่เล่นหน้าเดียวได้หมด กดด้วยซ้ายได้หมดกดด้วยซ้ายลูกโยนเปิดเข้าไปขึ้นโอ้ย จะไม่ถึงลูกเปิดโหม่งเกมนี้เนี่ยมันต้องได้จังหวะจริงๆนะถึงแม้ว่าจะตัวสูงก็ตามนะฮะหรือว่าค่าพลังจ้ำสูงก็ตามนะครับแต่จังหวะสำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับเปิดโหม่ง gaming นะ นี่ดูความหนาดูความหนาดูความหนาแล้วหวดเนี่ยเท้าขวามันอาจจะแป๊กๆนิดนึงนะเวลาได้ยิงเท้าขวามันจะแป๊กๆเลยมันห่างไกลความจริงเหลือเกินนะฮะ <laughs> ไป หมุนหมุนไปโยกเข้าซ้ายแบบนี้แหละครับระยะไกลขอหน่อยดิโอ้โห ชนคานนังง้องเลยสนั่นเลยน้ำฝนหยดเต็มเลย <laughs> หมุนฝากไปดิทางนี้ซาร่าคืนทางนู้นแล้วเผาขนโอ้โหเต็มหน้าอกจุกดิเรื่องจริงต้องจุก ซ้ำอีกทีหนึ่งโอ้ยโคตรสะใจบอกเลยเล่นแล้วโคตรสะใจติดใจด้วยนะเนี่ยติดใจด้วยนะ ช่วงนี้นักเตะแพ็คนี้เนี่ยฟอร์ม C หมดเลยนะครับนักเตะตัวดังๆฟอร์ม C หมดเลยนะครับผมยิ่งถ้าเกิดสัปดาห์ไหนฟอร์ม A เมื่อไหร่นะผมว่านี่ตัวทีเด็ดตัวใหม่เลยนะของเกมนี้นะครับผมว่าหลายคนน่าจะจับไปเป็น super sub มากกว่านะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ Vlahovic เสียงพากย์น่าจะมีเนาะนี่ Vlahovic จิต
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
As soon as they gave it away.
Egypt are definitely going about this the right way.
Little hope is just about the sum of it, isn't it, Jim?
Well, there's no two ways about it. This is what they have to do.
Now it's Cristiano Ronaldo. Tries a shot!